เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมคะว่า ถ้าเรามีจิตใจที่แข็งแกร่ง ถ้าเรามีความเข้มแข็งทางจิตใจของเรา เราก็จะสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคชั่วขณะนั้นได้ หรือทุกๆเวลาที่เราเจอบนเส้นทางของความสำเร็จเราได้ วันนี้ค่ะ พี่หมูมี 5 เทคนิคสร้างจิตใจที่แข็งแกร่ง เพื่อที่เราจะสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคเดินทางสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดายมาฝากทุกคนกันค่ะ topic ที่แล้วหรือคลิปที่แล้วพี่พูดถึงเรื่อง 1 เคล็ดลับความสำเร็จของมหาเศรษฐีโลก หรือของคนที่สำเร็จระดับโลก หนึ่งในนั้นคือหัวใจที่แข็งแกร่งค่ะ วันนี้ถ้าเราจะสร้างความแข็งแกร่งในจิตใจของเรา ถ้าเราจะสร้างความเข้มแข็งในตัวเรา เราจะมีวิธีไหนบ้าง เรื่องแรกเลยนะคะ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีค่ะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีความเข้มแข็ง เพื่อที่จะเดินทางสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย เป็นคนคิดบวกค่ะ ข้อแรกนะคะ มองทุกอย่างในแง่บวกเสมอ มีพลังงานบวกตลอดเวลา เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนมีพลังงานบวก คุณคิดบวกค่ะ สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณมอง มันก็จะเป็นเรื่องราวดีๆเสมอค่ะ มันจะเป็นเรื่องราวที่คุณสามารถมองเห็นความสำเร็จได้ชัดเจนยิ่งขึ้นตลอดเวลา การเลือกเป็นคนทัศนคติบวก เป็นคนคิดบวก จะเป็นตัวกำหนดวิธีการที่เราจะดำเนินชีวิตในทุกๆวันค่ะ คิดง่ายๆนะคะ สมมุติว่าตื่นเช้าขึ้นมา เรามองเห็นตัวเองในกระจก เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเอง เป็นคนที่มองทุกอย่างในแง่บวก ไม่ว่าจะเจอสิ่งไหนค่ะ ในทุกๆเช้า ถ้าเรามองทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวด้วยรอยยิ้ม ด้วยความคิดบวก ด้วยความเป็นไปได้ ตลอดทั้งวันในการดำเนินชีวิตของเราค่ะ จะเป็นการดำเนินชีวิตในแง่บวก แล้วเราสามารถเลือกเหตุการณ์เลือกสิ่งดีๆ ในชีวิตของเราได้ค่ะ นั่นคือข้อแรกนะคะสำหรับใครที่อยากสร้างจิตใจที่แข็งแกร่ง ข้อที่2นะคะ มุ่งมั่นที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคค่ะ ทุกคนเดินทางสู่ความสำเร็จผ่านปัญหาและอุปสรรคเสมอ ให้จำเรื่องราวแบบนี้ไว้ว่า ไม่มีใครค่ะสามารถสำเร็จได้โดยที่ไม่ผ่านปัญหาและอุปสรรคเลย แต่ว่ามันอยู่ที่มุมมองและการใช้ชีวิตว่าเมื่อเราเจอปัญหาและอุปสรรคนั้น เรามองมันแง่บวกได้ด้วยวิธีไหน เราใช้ทัศนคติไหนในการมองปัญหานั้นในการมองอุปสรรคนั้น ถ้ามองเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ หรือประสบการณ์สู่ความสำเร็จ คุณก็จะคิดบวกว่าเฮ้ยฉันผ่านประสบการณ์ที่1แล้ว เมื่อฉันผ่านประสบการณ์ไปหลายๆประสบการณ์ ฉันจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ในขณะที่อีกมุมมองหนึ่ง เมื่อเจอปัญหาและอุปสรรค ก็จมอยู่กับปัญหาและอุปสรรคทำให้เกิดความเครียดทำให้เกิดการไปต่อไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันยากเกินไป อย่าลืมว่าไม่มีใครสำเร็จเมื่อทำงานครั้งแรก ไม่มีใครสำเร็จโดยไม่ผ่านปัญหาและอุปสรรคมาก่อน ทุกคนล้วนต้องผ่านปัญหาและอุปสรรคค่ะ แต่จะทำแบบไหนให้ทุกครั้งที่ผ่าน เรามีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นอีกหนึ่งระดับหนึ่งระดับ และหนึ่งระดับเสมอนั่นเองค่ะ และวิธีที่จะทำให้คุณผ่านปัญหาและอุปสรรคง่ายยิ่งขึ้น พี่หมูมีเทคนิคง่ายๆค่ะ ให้คิดดูว่าวันนี้ถ้าเราเจอปัญหาแล้วเราเจออุปสรรค เราเจอสิ่งที่ทำแล้วยังไม่สำเร็จ แล้วอยู่คนเดียว หลายคนก็จะคิดวนไปวนมาวนไปวนมา ว่าฉันจะทำได้ไหม ฉันจะสำเร็จจริงไหม ฉันล้มเหลวหรืออะไรก็แล้วแต่จะไปเสียงเล็กๆในหัววนอยู่ตลอดเวลา แล้วอาจจะทำให้คุณจมอยู่กับปัญหานั้นหนึ่งวิธีหรือหนึ่งทางออก คุณจำเป็นต้องมีสิ่งแวดล้อมของความสำเร็จ อาจจะเป็นเพื่อนที่เข้าใจคุณ อาจจะเป็นโค้ชที่เข้าใจคุณ อาจจะมีช่อง YouTube Podcast ดีๆ ที่จะบอกให้คุณเนี่ยสามารถออกจากปัญหาและอุปสรรคได้ อาจจะมีหนังสือดีๆสักเล่ม หรือสถานที่ที่คุณจะไปแล้วผ่อนคลาย และสามารถทำให้ปัญหาและอุปสรรคอยู่กับคุณได้โดยที่ไม่เจ็บปวด อย่าลืมว่ามีสิ่งดีๆในชีวิตมากมายค่ะ อย่าจดจ่อกับอุปสรรค จนพลาดสิ่งดีๆในชีวิตที่กำลังรอคุณอยู่นะคะ นั่นคือข้อที่2ค่ะ ข้อที่3นะคะ สามารถยอมรับความผิดหวังได้ ไม่ปล่อยให้ความผิดหวังมาทำลายความเป็นตัวตนของคุณ มาทำลายความเชื่อมั่นของคุณค่ะ ถ้าคุณเข้าใจได้ว่าทุกครั้งของการเดินทาง มันย่อมเจอความล้มเหลว มันย่อมเจอสิ่งที่ทำครั้งแรกไม่สำเร็จ ครั้งที่2ก็ยังไม่สำเร็จ ครั้งที่3ก็ยังไม่สำเร็จ มันอยู่ที่วิธีคิด มันอยู่ที่วิธีเรียกการกระทำนั้นๆว่าเป็นความล้มเหลว หรือเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วยังไม่สำเร็จกันแน่ ถ้าคุณเป็นคนต้องการความสำเร็จ คุณก็แค่เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนคำพูด ถึงงานครั้งนี้ที่คุณทำแล้วไม่สำเร็จ ว่าเป็นงานที่ยังไม่สำเร็จ มันไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยอมรับความผิดหวังได้ว่าฉันเคยทำแล้วไม่สำเร็จ แต่ฉันยังเชื่อมั่นในตนเองว่าฉันทำได้ นั่นคือคุณได้เคารพตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเคารพตัวเอง คุณจะรู้ว่าทุกการตัดสินใจของคุณ แม้ว่ามันจะยังไม่สำเร็จ แต่คุณได้ตัดสินใจดีที่สุดแล้ว คุณเชื่อมั่นเสมอว่าฉันจะทำมันได้ ฉันจะทำมันสำเร็จ คุณจะมีความศรัทธาในตนเองค่ะ เรื่องที่3จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่คุณจะสะสมความแข็งแกร่งในจิตใจของคุณมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ เทคนิคที่4 เดินผ่านอดีตที่เจ็บปวดให้ไว สำคัญนะคะ ถ้าคุณยอมรับความผิดหวังได้ คุณมั่นใจในตนเองได้เร็วเท่าไหร่ แล้วคุณลืมอดีตที่ผ่านมาให้ได้ การลืมในอดีตไม่ได้หมายความว่าต้องลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ให้จดจำเป็นบทเรียนว่าที่คุณทำครั้งนั้นแล้วไม่สำเร็จ คุณได้บทเรียนอะไร คุณเอาสิ่งที่ไม่สำเร็จมาต่อยอดและมาพัฒนาแบบไหน แต่พอคิดถึงทุกครั้ง คุณจะคิดถึงแค่ว่าคุณทำด้วยวิธีนี้มันไม่สำเร็จ คุณไม่ต้องมีอารมณ์ดาวตัวเอง หรือผิดหวังในตนเอง หรือโทษตัวเองว่าฉันไม่เก่ง ฉันนี่มันไม่แย่มาก ฉันนี่ไม่ต้องคิด คุณแค่รู้สึกว่าครั้งนั้นทำด้วยวิธีการ 1 2 3 แบบนั้น มันยังไม่สำเร็จ คุณแค่ปรับใหม่ feedback สิ่งที่ทำแล้วมองหาการต่อยอดสิ่งที่ทำในครั้งก่อนแล้วยังไม่สำเร็จ ว่าจะต้องทำ4อะไร 5 อะไรอีก จากที่เคยทำ1 2 3 เพื่อที่จะให้สำเร็จง่ายยิ่งขึ้น หรือถ้า 1 2 เนี่ยมันไม่ใช่วิธีการสู่ความสำเร็จ คุณก็ปรับที่ 1 2 นึกถึงอดีตให้นึกถึงบทเรียนที่เกิดขึ้นครั้งนั้น แล้วนำมาต่อยอด คุณก็จะไปต่อได้ค่ะ เรื่องราวสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 เทคนิคที่ 5 ค่ะ ให้คุณอยู่กับเป้าหมาย เมื่อไหร่ที่คุณมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต คุณโฟกัสที่เป้าหมายตลอดเวลา คุณจะรู้เองว่าถ้าสิ่งที่คุณทำตอนนั้น มันไม่ตอบสนองเป้าหมาย คุณก็แค่เดินผ่าน เพราะใจของคุณหรืออนาคตของคุณอยู่ที่เป้าหมายที่คุณมองเห็นข้างหน้า คุณจะไม่มัวร่ำไรอยู่กับอดีตที่ผิดพลาด คุณจะไม่มัวร่ำไรอยู่กับการกระทำครั้งนั้นที่ยังไม่สำเร็จ แต่คุณจะเดินต่อไปสู่เป้าหมายให้ได้ค่ะ สมมุติว่าวันนี้คุณมีลูกอยู่ต่างจังหวัด แล้วลูกกำลังป่วยอยู่ในโรงพยาบาล แม้ว่าการเดินทางนั้นคุณจะมียางแตก รถเสียระหว่างทาง แบตเตอรี่หมด แต่คุณจะไม่ยอมถอนหายใจแล้วหยุดกับที่ เฮ้ย ฉันเหนื่อยแล้วล่ะ ฉันไม่ไปต่อ ฉันเครียด ฉันมีปัญหามากเหลือเกิน ฉันจะไม่ไปหาลูกแล้วล่ะ คุณจะไม่เป็นแบบนั้นจริงไหมคะ เพราะเป้าหมายสำคัญคุณอยู่ที่ลูก ต่อให้แบตเตอรี่หมดระหว่างทาง ต่อให้รถมันเสียระหว่างทาง คุณต้องทำทุกวิธีการ คุณต้องทำทุกวิถีทาง ที่จะทำให้มันสำเร็จแล้วเดินทางต่อให้ได้ นั่นคือการที่คุณโฟกัสที่เป้าหมายค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสที่เป้าหมาย คุณจะรู้เองว่าไม่มีความสำเร็จไหนในชีวิตคุณที่เกิดขึ้นง่าย ทำครั้งแรกและสำเร็จเลยเป็นไปไม่ได้ค่ะ ทำ2ครั้งแล้วสำเร็จเป็นไปไม่ได้ค่ะ ทำครั้งแรกไม่สำเร็จฉันเลิกเป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป้าหมายในชีวิตที่ใหญ่กว่า จะทำให้คุณออกจากสภาพแวดล้อมที่มันไม่สำเร็จที่มันเป็นทุกข์ที่มันมีปัญหาและอุปสรรคได้ไวยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเทคนิคจริงๆ ที่จะทำให้คุณเดินทางสู่ความสำเร็จ และมีจิตใจที่แข็งแกร่ง เป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ถ้าคุณโฟกัสที่เป้าหมายทุกวัน คุณจะไม่เสียเวลากับความผิดหวังเล็กๆ น้อยๆ คุณจะไม่เสียเวลากับการทำไม่สำเร็จในแต่ละครั้ง เพราะชีวิตคุณ คุณจะเดินทางสู่เป้าหมายให้เร็วและชัดเจนเสมอ นี่คือ 5 เทคนิคสร้างจิตใจที่แข็งแกร่ง จาก Success Podcast ของพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณสำหรับการบอกต่อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ